ถ้าคุณคือสายสปอร์ต X Series คือคำตอบครับ
Life is our motivation. Yup. Step up to the plate, don't hesitate. Check your rear view mirror. Let's go.
All-NEW ISUZU X-SERIES ท้าทายทุกลิมิตสุดขีดสไตล์ X
สวัสดีครับ ผมธรรมวัฒน์รัตนปัญญา วันนี้จะพาทุกท่านมารู้จักกับรถที่ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงที่เป็นสายสปอร์ต และต้องการความเร้าใจ ต้องจับตามองกับเจ้า All-NEW ISUZU X-SERIES ท้าทายทุกลิมิตสุดขีดสไตล์ X วันนี้นะครับเราจะมาดูข้อมูลของเจ้า All-NEW ISUZU X-SERIES Highlander คันสีขาวคันนี้เราลองมาดูภาพรวมก่อนนะครับกระจังหน้าของรถจะเป็นสีดำ Glossy Black แล้วก็ตกแต่งด้วยสี Dark Grey แล้วตัดด้วยตัวหนังสือ ISUZU สีแดงพร้อมชุดตกแต่งนะครับแบบสปอร์ตพรีเมียมตามแบบฉบับของ X Series ใน ISUZU ของเรา เวลาที่เรามองเข้ามาก็จะเห็นเป็นมิติแล้วก็ดูดุดันนะครับเราลองมาดูนะครับกันชนหน้าของรถรุ่นนี้ก็จะมีสเกิร์ตด้วยนะครับเป็นสีเดียวกับตัวรถเล่นลายด้วยสีบรอนซ์เงินที่ภาษาวัยรุ่นเรียกว่าลิ้นนะครับตรงนี้ต่อมาครับตัวไฟ ISUZU Vision by LED เป็นแบบ signature ของ ISUZU เราพร้อมไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ปรับไฟสูงต่ำได้ 4 ระดับด้วยกัน แล้วยังมี auto light off เราสามารถที่จะเปิดไฟไว้แล้วก็ล็อกประตูแล้วเดินออกไปไฟมันจะดับของมันเอง ต่อมาครับก็จะเป็นในส่วนของสติกเกอร์เป็นเจ้าตำรับของตัว X Series เราเลยลายสติกเกอร์เป็นตัวหนังสือตัว X สีบรอนซ์เล่นระดับตั้งแต่ฝากระโปรงหน้าจนถึงกระบะท้ายเลย ถ้าเรามาดูด้านข้างนะครับเราก็จะเห็นว่าความสปอร์ตเพิ่มมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในตัวสเกิร์ตด้านข้างของตัวรถล้อรถรุ่นนี้นะครับตัว Highlander ตัวนี้จะเป็นแม็กขอบ 17 สีดำตัดกับตัวหนังสือ ISUZU สีแดง ส่วนต่อมาครับก็จะเป็นบันไดข้างนะครับแบบชิ้นเดียวเล่นลายด้วยสีบรอนซ์เงินนะครับตัวกันลื่นเป็นสีดำแข็งแกร่งเหยียบแล้วก็เดินขึ้นได้อย่างมั่นคง มือจับประตูเป็นแบบสปอร์ตดูทันสมัยทำงานได้ง่ายนะครับสะดวกสบาย อีกตัวหนึ่งตัวหนังสือ X นะครับดำแดงเป็นลายที่สวยงามโดดเด่น อีกอย่างหนึ่งครับไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างแบบ LED ปรับกระจกพับไฟฟ้าด้วยรีโมทเวลาที่เราล็อกประตูนะครับมันก็จะพับเก็บโดยอัตโนมัติเห็นชัดเจนในเวลากลางวันและกลางคืน แล้วยังมีในส่วนของตัว roll bar ที่พูดได้เลยว่าเป็นเจ้าแรกที่เป็น roll bar built-in ติดมากับตัวรถรุ่นนี้จะเป็นสีเดียวกับตัวรถตัดสีตัดลายด้วยลาย Kevlar ขอบแดงพื้นดำนะครับออกแบบมาตามหลักอากาศพลศาสตร์เลย การออกแบบทุกอย่างนะครับออกแบบมาให้ลู่ลม แต่แฝงไว้ด้วยความแข็งแกร่งของตัวรถ แล้วก็ยังประหยัดน้ำมันด้วย เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันว่า มีอะไรบ้าง เริ่มจากไฟท้ายนะครับ เขาเรียกว่าเป็น Duo Sonic นะครับ LED มันจะเป็นแบบ Clear Lane นะครับ ก็คือจะแยกกันเป็นกรอบแบบคู่นะครับ ด้านหลังก็จะทำให้เห็นชัดเจน กันชนท้ายนะครับ เป็นเอกลักษณ์ของเราจะเป็นแบบ Integrated เล่นระดับ ถ้าเป็นสีขาวก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับ แล้วก็กันลื่นก็จะเป็นสีดำ แล้วก็กล้องด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นแบบ Built-in นะครับ ติดอยู่กับตัวมือจับประตูเลยทำให้ดูเป็นชิ้นส่วนเดียวกันเลย เรามาดูตัวกระบะท้ายนะครับ ขึ้นได้ง่ายสะดวกนะครับ เวลาเรานั่ง พอเรามองนะครับ ก็จะเห็นว่าไอ้ตัว sport bar นะครับที่ทาง ISUZU ได้ติดตั้งเพิ่มเข้ามาแต่งให้กับตัวเจ้า X Series คันนี้นะครับ ก็จะเป็นชุดแต่งนะครับที่เพิ่มเข้ามาแล้วก็ออกแบบมาโดยเฉพาะสำหรับ X Series รถคันนี้นะครับ มันสามารถที่จะเอาไปทำกิจกรรมต่างๆ กับเพื่อนฝูงนะครับ มันบ่งบอกถึงไลฟ์สไตล์ของตัวเราเองว่าเราเป็นคนยังไงนะครับ รถคันนี้ตอบโจทย์ครับ ลุยได้ สปอร์ตได้ทำงานได้ ใช้ทำกิจกรรมกับเพื่อนๆได้ ตอบโจทย์ทุกคำถามที่ชีวิตเราต้องการ ผมว่าน่าจะมาเติมเต็มกับความฝันของวัยรุ่นหรือ Gen Y ทุกคนนะครับ อยากจะมีรถสักหนึ่งคันที่บ่งบอกถึงความเป็นตัวตนของเรา ดูแข็งแกร่งสปอร์ต แล้วก็ยังแฝงไว้ด้วยสมรรถนะการใช้งานที่คุ้มค่านะครับ นี่คือ X Series ครับ ตอบโจทย์ เดี๋ยวเราจะพาไปดูในส่วนของด้านในตัวรถนะครับ ว่ามีฟังก์ชันอะไรที่มันทำให้ชีวิตเราดูง่ายขึ้นนะครับสำหรับรถ X Series คันนี้ครับ นะครับ เรามาดูด้านในกันนะครับ ตามแบบฉบับของ ISUZU X Series นะครับ ผมเดินเข้ามานะครับ แล้วก็เข้ามานั่งเนี่ยจะสังเกตดูห้องโดยสารนะครับ ใหญ่นะครับ แล้วก็นั่งสบาย ตัวหัวเข่าหรืออะไรเงี้ยไม่ดูอึดอัดนะครับ ถึงจะเป็นแบบสปอร์ตนะครับ สิ่งที่ชอบก็คือเรื่องเบาะเป็นเบาะกึ่งหนังแท้ คือส่วนไหนที่สัมผัสร่างกายก็จะเป็นหนังแท้ ส่วนไหนที่ไม่ได้สัมผัสร่างกายก็จะเป็นกึ่งสังเคราะห์สีดำเดินด้ายสีแดงนะครับ แล้วมีตัวหนังสือ X นะครับปักไว้เป็นตัวสีแดงทันสมัยแล้วก็ดูเก๋ไก๋ดี มีระบบป้องกันการสั่นสะเทือนจากช่วงล่างนะครับ เขาเรียกว่าเอเวกคนที่นั่งนะครับ ก็จะไม่เมื่อยไม่เหนื่อย มีการรองรับการกระแทกได้ดี แล้วพนักพิงของเขานะครับ ก็ยังหุ้มหลังโอบกระชับเรา เวลาที่เข้าโค้งรถหรืออะไรแบบนี้ตัวไม่หลุดออกจากเบาะแน่นอนนะครับ นั่งสบาย ในส่วนต่อมาครับคอนโซลถ้ามองไปเนี่ยนะครับเราก็จะเห็นชัดว่าเป็นหนังนะครับ แล้วก็เดินด้ายแดงเล่นลายเล่นมิติ ตัวสีที่ตัดก็เป็นสีดำ piano black มีตัวหนังสือ X สีแดงๆดูล้ำสมัยเท่ต่อมาในส่วนของการสตาร์ทรถนะครับก็จะเป็นแบบ Push Start พร้อมกุญแจแบบ Keyless Entry นะครับเราก็ไม่ต้องใช้กุญแจสตาร์ทนะครับพกกุญแจไว้ที่ตัวแล้วก็สามารถที่จะกดสตาร์ทได้เลยนะครับปลอดภัยแล้วก็ สะดวกสบายตัวพวงมาลัยครับก็เป็นพวงมาลัยที่กระชับเหมาะมือหุ้มด้วยหนัง แต่แฝงไว้ด้วยความเท่ความ smart ปานีตนะครับสวยในตัวพวงมาลัยเองจะเป็นแบบ multifunction มีลูกเล่น ด้านซ้ายมือก็จะเป็นในส่วนของการควบคุมของเสียง ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มเสียงลดเสียงของเครื่องเล่น หรือแม้แต่การรับโทรศัพท์ วางโทรศัพท์ เป็นการสั่งการด้วยเสียงก็ได้ ฝั่งด้านขวานะครับก็จะเป็น Cruise Control สามารถปรับลูกเล่นของจอ MID ได้ MID ตัวนี้นะครับก็จะเป็นจอเรืองแสงชัดเจน จะมีตัวหนังสือ X สีแดงอยู่ที่หน้าปัดของเข็มวัดรอบ ดูเท่ดูทันสมัยเนาะสปอร์ตลงตัว ส่วนต่อมาครับประตูด้านข้างทั้งสองข้างเลย เป็นหุ้มหนังแล้วก็มีเดินด้ายแดงตามแบบฉบับของ X Series ไม่ใช่แค่หรูหราอย่างเดียว ยังดูเท่ดูสปอร์ตดูล้ำสมัยด้วย ส่วนต่อมาครับก็จะเป็นคันเกียร์แล้วก็เบรกมือครับจะเป็นหนังเดินด้ายแดงดูสปอร์ตทันสมัย ในส่วนของระบบ Entertainment นะครับพวกเครื่องเสียงต่างๆ จอนะครับเป็นระบบสัมผัสนะครับขนาด 7 นิ้ว ภาพความคมชัดเนี่ยระดับ HD รองรับระบบ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ส่วนต่อมาครับกล้องมองหลังเป็นแบบ Built-in แล้วยังมี lane guide กะระยะเส้นทางให้มันแม่นยำแล้วก็ลำโพงนะครับเป็นแบบรอบทิศทาง ในส่วนต่อมาที่ผมอยากนำเสนอก็คือระบบปรับอากาศครับสามารถกรองฝุ่นละอองได้เล็กสุดคือ 2.5 มั่นใจในอากาศดีนะครับเรายังมีระบบเครื่องยนต์ที่อัดแน่นในห้องเครื่องยนต์นี้ก็คือเครื่องยนต์ 1.9 Blue Power เขาให้แรงม้ามาที่ 150 แรงม้า แล้วก็แรงบิดอยู่ที่ 350 นิวตันเมตรที่ 1,800 รอบถึง 2,600 รอบต่อนาที การออกแบบแชสซีใหม่ที่ใหญ่ขึ้น แล้วก็แข็งแกร่งขึ้น 23%แล้วยังมีตัวคานขวางที่เพิ่มเข้ามาให้ทำให้รองรับน้ำหนัก แล้วก็เพิ่มความแข็งแกร่งให้กับตัวรถทำให้คนที่เป็นเจ้าของรถ X Series รุ่นนี้ขับรถได้สนุกแล้วยังปลอดภัยด้วย รถรุ่นนี้นะครับสามารถตอบโจทย์กับ Gen Y เด็กวัยรุ่น แล้วก็คนทำงานที่ชอบการทำกิจกรรมแบบเป็นกลุ่ม มีความเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ กับเจ้า All-New Isuzu X Series คันนี้ ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถสอบถามทดลองขับได้ที่โค้วยู่ฮะมอเตอร์จำกัดทุกสาขานะครับ All-New Isuzu X Series ท้าทายทุกลิมิต สุดขีด Star X ถ้าชอบก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ISUZU โค้วยู่ฮะของเรา เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปด้วยนะครับ สามารถติดตามข่าวสารได้ทุกช่องทางตามนี้เลยนะครับ คิดถึง ISUZU คิดถึงโค้วยู่ฮะ สวัสดีครับ